เดี๋ยวเราซื้อกันคนละเส้น ให้คุณพนักงานตะลึงไปเลยค่ะ ลูกเขยคุณแม่ รวยสิอย่าง
แค่คนละเส้นเองขนหน้าแข้งพี่มิวไม่ร่วงหรอก
ไหนว่าจะมาดูแค่แหวนมั่นไง นี่ตั้งใจจะมาถลุงเงินพี่เหรอ
แกให้ไม่ได้หรอกแล้วแบบนี้แกจะดูแลลูกสาวฉันได้ยังไงถ้าพวกฉันไม่ได้สร้อยเพชรคนละเส้นก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับลูกสาวฉัน
น้องดาววีคิดสมาย
ไม่น่าเชื่อเลยนะจับพลัดจับผลูอยู่ๆแม่ก็ได้ลูกเขยรวย
นั่นนะสิคะคุณแม่ พี่หยกเนี่ยโชคดีจังเลยเนาะ
นี่แล้วแกล่ะเมื่อไหร่จะมีอย่างพี่เขาบ้าง
คุณแม่ ถ้าคราวที่แล้วคุณแม่ไม่โลก หนูก็ได้แต่งไปแล้วล่ะค่ะ
อ้าวโทษแม่คนเดียวได้ยังไงต้องโทษพี่สาวแกนู่นอยากได้กระเป๋าหรูใบละ200,000จนเจ้าบ่าวเขาหนี
ดูแล้วที่น้องบีมขอรถหรูไปรับคุณแม่ไม่เอามาอ้างบ้างเหรอคะ
เอ้า ก็พี่เป็นเจ้าสาว
เอาพอเลยพอเลยเลิกทะเลาะกันได้แล้ว เดี๋ยวแฟนพี่หยกเข้ามาแล้วเขาได้ยินไก่ก็ตื่นกันพอดี
ค่ะคุณแม่
ค่ะคุณแม่
เอ้าโยก สวัสดีครับคุณแม่
พี่มิว
เอามิวสวัสดีลูก
พี่สวัสดีค่ะ
ครับ
นั่งเลยเจ้ามือนั่งเลย
มิวกินอะไรไหมลูกสั่งได้เลยนะเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
แหมคุณแม่ เอาใจว่าที่ลูกเขยจังเลยนะ
ไม่ได้หรอกลูกเขยคนนี้แม่รักมาก เออมิวน้องบอกหรือยังลูก
เออบอกอะไรเหรอครับคุณแม่
ก็เรื่องซื้อเพชรยังไงล่ะลูก
ซื้อเพชร โยก แต่พี่เตรียมแหวนมั่นไว้ให้แล้วนะ
โอ้ยพี่มิวแหวนเท่าลวดพันราวผ้า พี่หยกเขาไม่โอหรอกนะ
ใช่ถ้าจะดูถูกลูกแม่ขนาดนั้นแม่ก็ไม่โอหรอกนะมิว
หยกก็ไม่โอค่ะ
เดี๋ยววันที่ลองชุดแต่งงาน โยกหนูใส่ไปลองเพชรเลยนะจะได้ดูว่ามันเข้าชุดกันไหม
คุณแม่หนูไปด้วยนะคะ หนูก็ว่าจะไปดูเพชรเหมือนกัน
ไปสิลูกไปกันหมดนี่แหละ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ดีเลยบีมจะได้ช่วยพี่เลือกเพชรด้วย
เข้ามาลูกเข้ามา
โหยคุณแม่ เพชรสวยๆทั้งนั้นเลย
พี่มิวหยกอยากได้สร้อยเส้นนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านเพชร LKT ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอดูเพชรหน่อยนะหนู
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ เชิญค่ะ
ไปลูกไปดูกัน
สนใจรายการไหนสอบถามได้เลยนะคะ
โยกเลือกแหวนมั่นก่อนเลยลูก
ค่ะคุณแม่
โยกแหวนมั่นพี่เพิ่งซื้อไปเองนะ
พี่มิวแหวนวงนั้นมันเล็กหยกไม่เอาหรอกนะ พี่มิวซื้อแทนที่จะถามหยกก่อน
แต่นั่นมันน้ำพักน้ำแรงพี่นะโยก
น้ำพักน้ำแรงพี่มิวมีปัญญาซื้อได้แค่นั้นเองเหรอ อย่าทำให้หยกขายขี้หน้าได้ไหม
โยก
เอาหน่าพี่มิ้วแต่งงานทั้งทีลงทุนนิดลงทุนหน่อยไม่ได้หรือไง
บีมชุดนี้สวยอ่ะ
ค่ะชุดนี้ก็สวยนะคะคุณแม่
แหวนวงนี้ก็สวยนะคะ
อุ้ยเหมาะกับพี่หยกมากเลยค่ะ
แม่อยากได้อ่ะ
เออ ถ้าสนใจรายการไหนแจ้งออมได้เลยนะคะ
ทำไม กลัวฉันขโมยเหรอ
นี่คิดว่าครอบครัวฉันไม่มีเงินหรือไง
เปล่าค่ะ ออมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ ออมแค่อยากบริการลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ
เหรอ แล้วนี่ตั้งไว้แบบนี้ไม่กลัวโดนขโมยเหรอ
ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าที่ร้านมีกล้องวงจรปิด
อ้าวถ้าฉันหยิบไปแล้วกล้องวงจรปิดจับไม่ได้ก็ถือว่าฉันไม่ได้ขโมยใช่ไหม <laughs>
คุณแม่คะเดี๋ยวเราซื้อกันคนละเส้นให้คุณพนักงานตะลึงไปเลยค่ะว่าเรามันระดับไหน ลำพังเงินเดือนพนักงานมันจะซื้อได้เหมือนเราไหม
บีมคนละเส้นเลยเหรอลูกแม่เอาเงินมาไม่พอนะ
คุณแม่จะไปกลัวอะไรล่ะคะลูกเขยคุณแม่รวยเสียอย่าง ใช่ไหมพี่โยก
ใช่ แค่คนละเส้นเอง ขนหน้าแข้งพี่มิวไม่ร่วงหรอก เนอะพี่มิวเนอะ
โยกไหนว่าจะมาดูแค่แหวนมั่นไง นี่ตั้งใจจะมาถลุงเงินพี่เหรอ
นี่ฉันขอแค่สร้อยเพชรคนละเส้นแกให้ไม่ได้เหรอแล้วแบบนี้แกจะดูแลลูกสาวฉันได้ยังไง
คุณแม่ครับสำหรับหยกผมดูแลได้สบายอยู่แล้วคุณแม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมไม่ให้ลำบากแน่นอน แต่แบบนี้มันไม่ใช่นะครับ
ไม่ต้องมาพูดมากถ้าพวกฉันไม่ได้สร้อยเพชรคนละเส้นก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับลูกสาวฉัน
คุณแม่ บีม เลือกสร้อยได้เลยค่ะ
ไปเถอะลูกหยกก็อนุมัติแล้ว เส้นนี้เท่าไหร่เนี่ย
เส้นนี้เหรอคะ 450,000 ค่ะ
F เลย โยกเส้นนี้น่าใส่ไปงานแต่งนะลูก
หูยสวยมากเลยค่ะคุณแม่ เส้นนี้เท่าไหร่คะ
เส้นนี้อยู่ที่1,300,000ค่ะ
F เลยลูก
ค่ะคุณแม่ หยิบให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
นี่ของแม่
เส้นนี้เหรอคะ
เส้นนี้ 450,000 ค่ะ
เอา F สวยค่ะคุณแม่ใช่สวยมากเลยของแม่ก็สวยของลูกหยกนี่สวยใหญ่เลย
ถ้าซื้อสินค้าครบ3 ล้านบาทลด 20% นะคะ
อุ้ยคุณแม่ลด 20% เลยเหรอ มิวลูกแม่ขอสร้อยเพชรอีกเส้นหนึ่งนะลูก
หนูก็ขอแหวนอีกวงนะพี่มิว
หยกก็ยังไม่ได้แหวนมากเลยพี่มิว
นะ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 
นะ นะ
พอเลย ผมแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัว ไม่ได้แต่งงานเพื่อสร้างหนี้สิน ถ้าคุณแม่คิดว่าลูกสาวคุณแม่มีค่าขนาดนั้นก็เอาลูกสาวของคุณแม่คืนไปผมไม่แต่งแล้ว ครอบครัวที่เห็นแก่เงินอย่างพวกคุณผมไม่อยากเอามาทำพันด้วยหรอก
พี่มิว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  มิว พี่มิวอย่าตามไปสิลูกพี่หยก เร็วพี่หยก
พี่มิว
เปิดสิเปิด
เปิดไม่ออก
ทำไมเปิดไม่ออกล่ะ
นี่เปิดประตูให้หน่อยสิจะล็อกทำไม
เปิดก็ได้ค่ะแต่พวกคุณต้องชำระเงินค่าสร้อยเพชรก่อน2,300,000 บาทค่ะ
เรื่องอะไรฉันไม่ได้ซื้อทำไมฉันจะต้องจ่ายเงิน
ไม่ได้ซื้อแต่คุณทำสร้อยเพชรของทางร้านเสียหายถ้าไม่จ่ายงั้นพวกคุณก็รอตำรวจมาก็แล้วกันค่ะ
คุณแม่คะแล้วจะติดคุกไหมคะเนี่ย
ไม่ดีค่ะคุณแม่บี
แล้วแม่จะเอาเงินที่ไหนจ่ายคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอกแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น
จำไว้นะคะ ครอบครัวควรเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกๆเรื่องเพื่อคนในครอบครัว ไม่ใช่
ถ้าแกตุกติกนะแกโดนดีแน่
แกถอดชุดเจ้าสาวมา
ฉันบอกให้เอาผ้าคลุมออก
อ่ะเอาไป ใส่ซะอย่าให้พวกฉันต้องหมดความอดทน
รีบๆเข้าแหละงานจะเริ่มแล้ว
ปีเตอร์คุณทำแบบนี้กับฉันทำไม ถ้าคุณไม่รักฉันแล้วคุณก็ปล่อยฉันไปสิ
ปล่อยไปให้โง่เหรอ คืนฉันปล่อยพี่สาวแกก็พาตำรวจมาลากคอฉันไปนะสิ
ฉันจะไม่บอกใครถ้าพวกเธอปล่อยฉันไปฉันจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับฉันสัญญา
อย่าไปเชื่อมันค่ะปีเตอร์ ถ้าแกตุกติกนะแกโดนดีแน่
โยกเธอก็เป็นเพื่อนสนิทฉันมานานฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นนางนกต่อให้ปีเตอร์
นี่ยายวาเธอเพิ่งมาฉลาดเอาตอนนี้เหรอ ฉันกับปีเตอร์ได้ผลประโยชน์ร่วมกันมาตั้งนานแล้ว ส่วนเธอ มันก็แค่เหยื่อโง่ๆเหมือนผู้หญิงคนอื่น
ช่วยไม่ได้นะวะ พี่สาวเธอเนี่ยก็เตือนเธอแล้ว แต่เธอไม่ฟัง ดันมาหลงเชื่อคารมผู้ชายอย่างฉันเอง
ทำไมพวกเธอถึงทำกับฉันแบบนี้แล้ว
แค่นี้บอกเลวเหรอ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก แกเตรียมตัวใส่ชุดเจ้าสาวให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวช่างแต่งหน้าเขาจะขึ้นมาดูแก แล้วก็อย่าพูดอะไรแม้แต่นิดเดียว ได้ยินที่ฉันพูดไหม
ได้ยินแล้ว
ก็แค่นี้แหละ
หนูน่าจะเชื่อพี่ตั้งแต่ทีแรก ป่านนี้พี่จะรู้ไหมว่าหนูต้องการพี่
สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญด้านในก่อนนะครับ ครับ
ปีเตอร์แผนเราจะสำเร็จแน่นะที่จริงเราไม่เห็นต้องจับมันแต่งงานเลย
นี่หยกที่เราจับมันแต่งงานเพราะเราจะได้สร้างเรื่องให้มันมีชู้ ทีนี้เราก็จะได้ฟ้องหย่าได้ไง แถมเรายังเรียกเงินมันได้เป็นสิบสิบล้านเลยนะ
แผนการคุณนี่ฉลาดล้ำจริงๆ
แน่นอนอยู่แล้วทีนี้เราก็จะสบายกันแล้วนะ
โทษนะคะ ฉันเป็นช่างแต่งหน้าทำผมเจ้าสาวนะคะ
อ๋อ ชั้น5ห้อง592นะครับ เจ้าสาวกำลังรออยู่
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยว
คะ เออคือ
มีอะไรเหรอโยก
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่ คุ้นหน้า
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว
มันไม่มีอะไรหรอกโยก ต่อให้มีคนมาช่วยเยวา ยังไงก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ก็ได้ค่ะ
นี่คุณจะทำ
พี่เอง
พี่มี่ หนูคิดว่าพี่จะไม่มาช่วยหนูซะแล้ว
ช่วยสิ พี่ไม่ปล่อยให้พวกคนเร็วๆลอยนวลหรอก คราวนี้เชื่อพี่หรือยังล่ะ
เชื่อแล้วพี่มี่ว่าไม่อยากอยู่ที่นี่อะว่ากลัว
ใจเย็นๆยายวา เราจะไปจากที่นี่ โดยที่พวกมันไม่ได้รับผลกรรมอะไรไม่ได้ แกถอดชุดเจ้าสาวมา
ฮะทำไมอะพี่มี่
ถอดมาเถอะนะ
แล้วต้องทำไงต่อพี่มี่ขืนออกไปแบบนี้พวกมันจับได้ชัวร์
แกออกไปทางหน้าต่าง
ฮะ แต่
เอาไปสิ เร็วๆ เดี๋ยวมันสงสัย
ค่ะค่ะ เอาก็เอา
เยวาเล่นบ้าอะไร เอาผ้าคลุมออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ สงสัยเจ้าสาวคงจะเซอร์ไพรส์เจ้าบ่าวนะคะ
เยวาแกอยากจะลองดีกับฉันใช่ไหม ฉันบอกให้เอาผ้าคลุมออก
พี่มี่
ไง ตกใจเหรอที่ฉันไม่ใช่วา
แล้วเยวาไปไหนแล้วคะ
น้องฉันไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ห่วงตัวพวกแกเองดีกว่าว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
หมายความว่ายังไงคะ
แกก็ลองเปิดโทรศัพท์ search เน็ตดูชื่อพวกแกสิ
ปีเตอร์ ชื่อพวกเราขึ้นว่าบุคคลค้ามนุษย์ทำไงดีอะปีเตอร์
นี่แกทำบ้าอะไรของแกฮะ
ก็ทำในสิ่งที่พวกแกควรได้รับไงล่ะ แก๊งค้ามนุษย์หลอกคนอื่นไปทั่ว สมแล้วที่ต้องเจอแบบนี้
โยก รีบหนีกันเถอะ
ค่ะค่ะ
หนีเลย หนียังไงก็ไม่รอดเพราะตำรวจล้อมที่นี่ไว้หมดแล้วไอ้พวกสารเลว สำหรับที่แกทำน้องสาวฉัน โอ๊ย ส่วนนี่เป็นรางวัลที่น้องฉันไว้ใจเพื่อนอย่างแก เชิญพวกแกสองคนไปลงนรกกันให้สาสมเลยนะ แล้วก็จำไว้ด้วยนะว่าเวรกรรมมันติดจรวดยิ่งทำเลวมากแค่ไหนมันก็ยิ่งสะท้อนกลับมาเร็วมากเท่านั้น ฉันหมดธุระละขอตัว
งานแต่งอะไรวะเนี่ยกลับดีกว่า แล้วมันรู้เรื่องนี้ได้ยังไงแกเผลอไปพูดกับใครหรือเปล่าโยก
ฉันเปล่านะฉันยังไม่ได้พูดกับใครเลย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะปีเตอร์
โอ๊ยแล้วฉันจะไปรู้ไหมเล่า เฮ้ย พังหมดแล้วแผนฉัน นี่